ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เติมเต็มดวง Channel นะครับคลิปนี้จะเป็นการทำนายทายทักสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ว่าเดือนมีนาคมนี้เนี่ยผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีดวงเป็นอย่างไรบ้างนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวเราจะดูกันก่อน12ใบเราจะดูพื้นดวงกันก่อน นะครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีคำถาม หมายถึงว่าถ้าเกิดเปิดไพ่มาแล้วในเรื่องของการเงินการงานความรักมันมีปัญหาเนี่ยเราค่อยมาปรับ หรือว่าจับถามเพิ่มเจาะลงไปอีก เป็นหัวข้อหัวข้อไปอีกทีหนึ่งนะครับแต่โดยทั่วไปเราจะหยิบดูกัน12ใบก่อนนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับในเดือนมีนาคมนะครับ โอเค12ใบเปิดมาแล้วต้องบอกว่าวาสนาเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดี นะครับไพ่วาสนาเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดีเป็นพระเกศมงคลใบนี้เนี่ยเทวดาคุ้มครองคนดีฮะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยผมมองว่าไม่มีปัญหาอะไรครับ นะการงานยังสามารถทำไปได้ดีอยู่นะครับแต่ต้องให้ระมัดระวังในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ยังมีปัญหากันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับเหมือนกับว่าท่านให้เรามาช่วยในเรื่องของการจัดการในเรื่องของการวางแผนการ manage ต่างๆนะครับเราก็ต้องจัดการไปให้ดีแต่ว่าตรงนี้เนี่ยงานที่คุณทำยังทำไปได้ดีอยู่นะครับพยายามทำงานทำเป็นทีมนะแล้วก็อย่าใจร้อนนะครับได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างที่จะยากมาแต่คุณก็จะสามารถทำงานประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีในเรื่องของการงานไม่น่าเป็นห่วงอะไรฮะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเราดีนะครับนะแล้วก็ท่านใดที่มีปัญหาในเรื่องของการงานอยู่คิดที่จะตัดสินใจที่จะทำอะไรนะครับคิดให้รอบคอบนะเพราะว่าพระเพลิงมาตรงนี้ผมมองว่าคุณอาจจะต้องใช้สติให้เยอะๆนะครับมีสติกับการทำงานให้เยอะๆอย่าทำงานด้วยอารมณ์นะครับแล้วก็ควรบริหารจัดการในเรื่องของงานให้ดีนะครับเดือนนี้จะเด่นในเรื่องของการบริหารจะเป็นส่วนใหญ่ในเรื่องของการ manage งานต่างๆนะครับการตัดสินใจสมมุติว่าถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของการตัดสินใจที่ว่าจะตัดสินใจออกไปทำที่อื่นหรือว่าอะไรพวกนี้คุณก็ ควรที่จะดูผลได้ผลเสียมากกว่าผลดีผลเสียของผมในที่นี้หมายความว่า ดูให้ดีว่าถ้าเกิดเราออกไปแล้ว เราเสียอะไรไปบ้างแล้วเราได้อะไรกลับมาบ้างส่วนการที่ว่า ตัดสินใจไปแล้วที่จะออกไปแล้วนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่างานผมมองว่าคุณก็รักดีนะมีความชอบมีความเอ็นดูแล้วหัวหน้าก็ดีแต่กับเพื่อนร่วมงานเรารู้สึกค่อนข้างที่จะอึดอัดกับเพื่อนร่วมงานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเกิดคุณจะตัดสินใจที่จะย้ายออกหมายถึงว่าในเรื่องของการโยกย้ายจะเปลี่ยนงานจะทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราควรไปทางไหนดีนะครับเพราะว่าตรงนี้ปัญหาผมมองว่าปัญหาเกิดจากเพื่อนร่วมงานซะมากกว่า นะครับที่ทำให้เรามีปัญหานะนั่นเดี๋ยวเราดูว่าถ้าเกิดเราจะย้ายงาน ควรจะย้ายงานดีไหมนะครับควรจะย้ายงานดีไหมถ้าเกิดว่าเราจะย้ายงานเอาเป็นว่า งานที่ทำอยู่สมมุติว่าถ้ายังทำอยู่ต่อไปจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในเดือนมีนาคมนะครับถ้าทำอยู่จะเป็นอย่างไรบ้างใบแรกดีนะครับเนี่ย ใบที่สองก็ยังดีอยู่ ใบที่สามก็ยังดีอยู่ โอเคพอจะรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยผมมองว่าขงเบ้งเนี่ย ผมมองว่าคุณเป็นคนเก่ง นะครับนะเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถดี กับหัวหน้างานกับคนที่เข้ามาให้คำแนะนำปรึกษาคุณเนี่ยผมมองว่าคุณก็มอบคำแนะนำและเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีวางแผนได้ดีอยู่แล้วนะครับคุณถึงได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างที่จะยากมาสำหรับเดือนนี้นะครับภาระหนักหน่อยนะแต่ว่ากับเพื่อนร่วมงานที่คุณอึดอัดกังวลใจเป็นเพราะว่าหนึ่งคือเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้องช่วยเหลือเขาอยู่เรื่อยๆนะครับนะบางทีไม่ใช่หน้าที่ของคุณคุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือแต่ถามว่าทำต่อดีไหมผมว่าทำต่อไปดีนะฮะเพราะว่าพระแม่โพสพมาเนี่ยการเงินก็ยังคือได้มาจากการงานก็เป็นส่วนใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าทำอยู่ต่อก็น่าจะเป็นช้อยที่ดีเป็นตัวเลือกที่ดีแต่เดี๋ยวเรายังไม่ดูว่าเรายังไม่ได้เปิดดูว่าถ้าเกิดไปทำงานใหม่เราจะเป็นยังไงแต่ถ้าจากตรงนี้ถามว่าทำที่เดิมอยู่ดีไหมผมว่าดีฮะแต่คุณยังต้องแบกรับภาระค่อนข้างที่จะหนักเนี่ยสองใบนี้คุณยังแบกรับภาระที่ค่อนข้างที่จะหนักแล้วคุณอึดอัดกับการช่วยเหลือคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะเข้าไปปรึกษากับหัวหน้างานอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราอึดอัดอยู่นะตรงเนี้ยมันจะต้องวุ่นวายกับการช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่หน้าที่เราก็เอาโยนงานมาให้เราทำนะครับอ่ะนั่นเดี๋ยวเราดูกันว่าถ้าเกิดว่าเรามีวิธีที่จะทำยังไงกับความอึดอัดตรงนี้เนี่ยว่าให้ปัญหาตรงนี้หมดไปในเรื่องของการที่ว่าคนอื่นเอางานมาให้เรา โยนงานมาให้เราอยู่เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ผมมองว่าคุณเป็นคนที่เก่งต้องเป็นที่พึ่งของเขาอยู่แล้วนะครับนะพูดคุยกันตรงๆไปเลยฮะว่าเฮ้ยพี่ตรงนี้มันไม่ใช่งานของหนูนะอย่าเอางานมาให้หนูเพิ่มนะครับงานเราก็เยอะอยู่แล้วนะตรงนี้พูดคุยกันได้เลย เขาจะมีเหตุมีผลและรับฟังคุณนะส่วนไหนที่มันไม่ใช่งานของเราเราก็อาจจะปฏิเสธได้แต่จากตรงนี้ผมมองว่าอยากจะให้อดทนนะอยากจะให้มีความอดทนและทำมันไปนะครับแต่ใบนี้มันเหมือนกับว่าถ้าถึงที่สุดแล้วทนไม่ไหวอะผมมองว่าพูดกันไปเลยก็ได้ฮะฉะกันไปตรงๆนะครับก็ผลก็จะออกมาไปในทางที่ดีจะรู้สึกดีขึ้นนะเหมือนกับว่าเราได้ระบายออกด้วยก็ได้นะครับเป็นในเรื่องของการระบายออกมากกว่าแต่ถามว่าทำถ้าที่ทำเนี่ยดีอยู่แล้วไหมผมว่าก็ทำดีอยู่แล้วฮะนะครับตัดสินใจให้ดีอย่าเพิ่งใจร้อนนะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันถ้าเกิดท่านไหนที่ตัดสินใจออกไปแล้วนะครับตัดสินใจที่ว่าจะเลือกออกหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็ไปได้อย่างเรื่อยๆนะครับนะเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงแรกๆ ถ้าจากตรงนี้นะครับแล้วการที่คุณย้ายออกไปเนี่ยคุณต้องไปปรับตัวใหม่ฮะ นะครับไม่ใช่ว่าคุณย้ายออกไปแล้วคุณจะไม่เจอแบบเดิมนะเนี่ยคุณอาจจะต้องไปปรับตัวใหม่ซึ่งมันจะเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เป็นอยู่จากของเดิมค่อนข้างที่จะเยอะแต่คุณก็ยังเจอกลับมาเจอแบบเดิมอยู่ดีๆคุณจะต้องเป็นเสาหลักในทุกๆเรื่องอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงถ้าจะถามว่าอันไหนสวยกว่าผมมองว่าอยู่ที่เดิมยังสวยกว่าฮะตรงนี้ออกไปมันก็เป็นการแก้ปัญหาไปได้อย่างหนึ่งอะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าปัญหาตรงนั้นมันจะหมดไปคุณก็ยังมีโอกาสที่จะมาเจอแบบเรื่องเดิมๆนะกับเพื่อนร่วมงานคุณยังต้องเป็นเสาหลักเป็นที่พึ่งคนอื่นอยู่เสมอๆอย่างเงี้ยผมมองว่าเปลี่ยนไปแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไร นะครับแต่อยู่ที่เดิมผมมองว่ายังดีอยู่นะครับเงินทองก็ยังดีอยู่สามารถทำได้ดีอยู่นะครับอ่ะตรงนี้เรื่องงานจบไปมาดูในเรื่องของการเงินการเงินเราได้ใบนี้ความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงตรงนี้เนี่ยผมมองว่าจริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในเรื่องของการเงินนะมีกินมีใช้อยู่แหละแต่ว่าไม่เหลือเก็บมากสักเท่าไหร่ก็คือใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่อยู่ในแบบอยู่ใช้ชีวิตแบบพอเพียงอะนะครับไม่ฟุ้งเฟ้อหรือหรูหรามากจนเกินไปมันก็จะทำให้คุณมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์หมายความว่าก็ยังไปได้เรื่อยๆแต่ใบนี้ดูเหมือนกับว่าคุณน่ะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลัก นะครับไม่ได้ค่อยได้มีความสนใจของคนรอบข้างหมายความว่าทำแต่งานอะบ้างานอะไรก็ว่าได้นะครับทำแต่งานเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะให้คุณแมเนจในเรื่องราวต่างๆให้ดีนะในเรื่องราวของการใช้ชีวิตเวลาอยู่ที่บ้านก็พูดคุยกับคนที่บ้านบ้างนะครับบางคนทำงานมาเหน็ดเหนื่อยนะครับกลับมาจากที่ทำงานกลับมาจากการเรียนเหนื่อยแล้วไม่อยากจะคุยแล้วอยากจะพักผ่อนเพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ต้อง manage เวลาให้ดีนะครับมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะไม่ใช่ว่ามีแต่ความสำเร็จในเรื่องของการงานอย่างเดียวนะครับเวลามันไม่คอยท่าฮะคุณอาจจะรู้สึกสูญเสียเวลาของที่คุณปล่อยให้มันผ่านไปรู้งี้อย่างเงี้ยพอถึงเวลาที่คุณสูญเสียอะไรไปแล้วคุณจะค่อยมาบอกว่ารู้งี้ทำอย่างนี้ซะตั้งแต่แรกแล้วทำไมตอนที่คุณรู้คุณถึงไม่ทำนะอย่าเอาแต่ทำงานมากจนเกินไปการเงินคุณมีคนช่วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลไปนะครับเหนื่อยในเรื่องของการหาเงินแหละแต่ว่าก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกด้วยนะครับกับลูกกับบริวารคนใกล้ชิดยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับใบนี้จะทำให้นำพาเรื่องความทุกข์ใจมาให้คุณอยู่เรื่อยๆนะครับมีสติในการพูดคุยในทุกๆอย่างนะครับกับแฟน อย่าไปจู้จี้จุกจิกมากฮะนะครับใบนี้ยังเป็นไปในทางที่ดีคุยกันได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าบางทีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคุณก็ควรที่จะพูดคุยกันด้วยเหตุผลนะครับที่บอกว่าพูดคุยกันด้วยเหตุผลเพราะว่าเหมือนกับว่าบางทีคุณมีปัญหากันคุณเก็บปัญหาตรงนั้นนะมาคิดคนเดียว นะครับคิดคนเดียวใบเนี้ย ปัญหาของคุณเก็บมาคิดคนเดียวเขาเรียกว่าไงเก็บปัญหามาไว้คนเดียวคิดคนเดียวแล้วก็ตัดสินด้วยตัวคนเดียวโดยที่ไม่ได้ปรึกษากับแฟนหรือว่าปรึกษากับคนในครอบครัวคิดไปเองอย่างเงี้ยนะครับคุณควรที่จะหันหน้าเข้ามาสู้กับปัญหาบ้าง นะหันหน้าเข้ามาสู้กับปัญหาแล้วก็มีปัญหาอะไรให้หันหน้าเข้าพูดคุยกันนะครับอย่าตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองเพียงคนเดียวเอาปัญหาที่มีอยู่ไปปรึกษากับคนที่เขามีส่วนร่วมด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของการเงินการเงินตรงนี้ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่การเงินส่วนมากลูกค้าผมจะถามว่าพี่หนูมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงดวงไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดือนนี้จะมีดวงโชคลาภไหม เอาจับได้แต่ใบอย่างนี้ ถามว่ามีไหมผมว่าก็มีอยู่บ้างนะครับนะมีโชคปานกลางนะไม่ได้เด่นในเรื่องของโชคลาภมากแต่ถ้าบอกว่าจะให้เสี่ยงดวงเนี่ยผมอยากจะให้เสี่ยงดวงในเรื่องของตัวเก่าๆตัวที่เคยผ่านมาตัวที่เคยเล่นมานะครับก็จะมีโชคลาภทางด้านนั้นหรือว่าเสี่ยงกับเลขที่บ้านด้วยก็ได้นะครับนะแต่จากไพ่ต้องบอกว่าเป็นโชคปานกลางเป็นโชคปานกลางไม่เด่นในเรื่องของโชคลาภฮะนะครับแต่ถามว่ามีโชคไหมก็ผมมองว่ามีโอกาส 50-50 ครับในเรื่องของโชคลาภนะครับหมั่นทำบุญเยอะๆฮะนะครับใบเนี้ยผมมองว่าคนวันพฤหัสเนี่ยเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้ว นะครับคุณเป็นคนใจบุญสุนทานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำบุญของคุณจะช่วยส่งเสริมคุณอยู่แล้วนะครับทำบุญก็กรวดน้ำไหว้พระถือศีลไปด้วยถามว่ามันจะช่วยในเรื่องโชคเรื่องดวงไหมผมว่าก็มันก็ไม่เกี่ยวหรอกฮะแต่ถามว่าพอเวลาคุณทำแล้วคุณได้ความสบายใจกลับไปอะนะครับนะทำบุญกับอะไรได้บ้างผมมองว่าทำบุญกับครอบครัวกับพระในบ้านเนี้ยกับพ่อแม่กับญาติมิตรพี่น้องดีที่สุดฮะนะครับไม่ต้องเดินทางไปไหนฮะในช่วงตอนนี้นะครับนะช่วงนี้ชีพจรอาจจะลงเท้าไปบ้างนะครับเด่นในเรื่องของการเจรจาการเป็นตัวแทนในเรื่องของการพูดคุยนะแต่ว่าทำอะไรคุณต้องใจเย็นๆนะเดือนนี้รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะใจร้อนนะครับโดยทั่วไปคนวันพฤหัสเนี่ยใจเย็นอยู่แล้วแต่เดือนนี้มันจะมีเรื่องมาให้ร้อนใจนะครับกับญาติมิตรพี่น้องกับบริวารต่างๆนะคุณจะต้องบริหารทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะครับ สุขภาพใบนี้สัจธรรมต้องบอกว่าดูแลสุขภาพให้ดีฮะอย่าโหมทำงานหนักมากจนเกินไปนะครับ ถ้าเกิดคุณใช้ร่างกายเขาหนักเกินไปหมายความว่าใช้ร่างของเราเนี่ยหนักมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะเจ็บป่วยได้นะครับใบนี้เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับสุขภาพยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็ทำใจฮะอย่าเครียดหรือวิตกกังวลมากจนเกินไปเพราะดูเหมือนกับว่าตัวคุณเนี่ยจะต้องวิ่งเต้นในเรื่องของการทำมาหากินเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำมาหากินเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตัดสินใจอยากจะให้ตัดสินใจอะไรให้ดีนะครับคิดให้ละเอียดรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจกับคู่ครองผมมองว่าจริงๆไพ่ใบนี้มันดีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าจะไม่ดีมันจะเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลความลังเลใจคู่ของคุณจะค่อนข้างที่จะลังเลใจมันจะมีเรื่องที่เขาตัดสินใจไม่ได้ผมมองว่าคุณจะสามารถช่วยเขาได้ในเรื่องนี้นะครับพูดคุยกันให้ดีนะตัดสินใจด้วยสตินะครับใจเย็นๆคิดอ่านให้รอบคอบแล้วก็อย่าไปจำกัดความคิดของคู่ครองมากจนเกินไปนะครับนะผมว่าคู่ครองก็เป็นคนเก่งดีนะครับอย่าไปจำกัดสิทธิเสรีภาพของคู่ครองมากจนเกินไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องราวของความรักเรื่องราวของความรักเริ่มต้นที่คนโสดก่อนละกันนะครับว่าคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะได้มีเนื้อคู่ไหมนะครับสำหรับเดือนนี้ ผมว่าก็มีอยู่แต่ว่าตัวเราค่อนข้างที่จะกังวลว่าเฮ้ยคนนั้นคนที่เราหมายปองไว้เนี่ยเขามีแฟนแล้วหรือยัง ถามว่ามีเสน่ห์ไหมในเดือนนี้ผมว่ามีเสน่ห์ดีฮะเพราะว่าพระอินทร์เนี่ยผมมองว่าคุณจะเจอคนอื่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเดินทางไปพบปะพบเจอคนที่เราถูกใจได้แต่ว่าเทพพระเสาร์เนี่ยดูเหมือนกับว่าคุณมีความวิตกกังวลว่าเฮ้ยคู่ครองของเรามันจะดีไหมเขาจะมีแฟนแล้วหรือยังตรงนี้ไม่สามารถที่จะตอบได้เพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะสังเกตดูนะครับแต่ถามว่ามีเกณฑ์ที่ว่าจะมีคนที่เข้ามาคบหาดูใจกับเราไหมผมว่าก็มีเกณฑ์อยู่เพราะว่าใบนี้คุณเจอกับคนค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับแต่ว่าใบแรกกับใบที่3ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะนี่3ใบนี้ นะครับถามว่าจะได้เจอคนไหมคนที่เข้ามาจะดีไหมผมมองว่าก็ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ วิตกกังวลเกี่ยวกับคนที่เข้ามาว่าเขาจะมีครอบครัวอยู่แล้วหรือไม่หรือว่าเราจะไปเป็นมือที่3ของเขาหรือเปล่านะครับดูให้ดีนะดูให้ดีเพราะว่าใบนี้มันเป็นไพ่ชู้รัก นะครับเป็นไพ่ชู้รักเพราะฉะนั้นคุณควรดูให้ดีเลยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขามีคู่ครองแล้วไหมหรือว่า เราไปจีบเขาเนี่ยเขามีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าให้ระมัดระวังไว้ให้ดีนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ตกลงปรงใจ ทำอะไรกันสักเท่าไหร่หมายถึงว่าเพิ่งจะคบกันได้ไม่นานเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความสัมพันธ์ในเรื่องราวของความรักมีอะไรที่ต้องกังวลบ้าง ควรแสดงออกในเรื่องราวของความรักให้มากกว่านี้นะครับเพิ่งจะคบกันไม่นานนะคบกันไม่นานนะแสดงเรื่องราวของความรักให้มากกว่านี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่แสดงออกในเรื่องราวของความรักมากกว่านี้นะครับคู่ของคุณจะค่อนข้างที่จะเบื่อง่ายนะครับเดี๋ยวคบแป๊บๆเดี๋ยวก็ไปแล้วต้องมีเหตุให้มีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆนะครับนะแสดงออกเรื่องราวของความรักให้มากกว่านี้นะครับชีวิตคู่ของคุณก็จะดีมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับแต่งงานมีครอบครัวแล้วความรักของคุณมีอะไรที่ต้องกังวลบ้าง มีบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องตัดสินใจนะครับกับเรื่องราวของความรักที่ยังไม่สมหวัง นะ ควรหาที่ปรึกษา ในเรื่องราวของความรักของคุณนะครับนะมีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับคุยกันให้ดีชีวิตรักอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างเนี่ยใบเนี้ยความรักอยู่กันไปไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเหมือนพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะนะครับพยายามที่จะตัดสินใจแยกทางหรือว่าตัดสินใจที่จะอยู่อย่างโดดเดี่ยวเงี้ยต้องคิดให้ดีนะถ้าจากตรงนี้คิดให้เยอะๆนะครับก็อย่าไปคาดหวังกับคู่ครองคนรักมากจนเกินไปจะตัดสินใจทำอะไรคิดให้ดีก่อนนะครับเทพพระพฤหัสเนี่ยนะครับเข้าไปปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าคนที่เขามีบทบาทกันในชีวิตคุณนะครับเขาจะให้คำปรึกษากับคุณได้เป็นอย่างดี สุขภาพเมื่อกี้ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นสัจธรรมนะก็อย่าเครียดจนเกินไปเดี๋ยวเราดูสุขภาพกันอีกสักนิดหนึ่งว่าสุขภาพมีอะไรที่จะต้องกังวลไหม ให้ระมัดระวังในเรื่องของความอ้วนนะกินมากจนเกินไปนะครับกินมากจนเกินไปแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเป็นในเรื่องของโรคภูมิแพ้ไข้หวัดต่างๆนะครับดูแลตัวเองให้ดีฮะไปที่ไหนก็ควรที่จะ ดูแลบุตรหรือธิดาให้ดีนะครับดูแลตัวเองให้ดีแหละนะครับแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะครับแต่เมนหลักจะเป็นในเรื่องของความอ้วนมากกว่านะครับอย่ากินตามใจปากมากจนเกินไป นะรับประทานอาหารก็อย่าเลือกแต่ของที่เราชอบนะครับกินให้มันครบอาหารครบ5หมู่หรือว่าจะกินแบบไหนแต่ผมมองว่าใบนี้เป็นเรื่องไขมันเกินนะครับส่วนใบนี้จะเป็นในเรื่องของสุขภาพในเรื่องของความเครียดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้ำภายในร่างกายในเรื่องของโรคเลือดต่างๆเม็ดเลือดต่างๆภายในร่างกายภูมิคุ้มกันของเรานะครับให้ระมัดระวังการเป็นไข้หวัดการเป็นติดเชื้อไวรัสนะครับโอเคนะก็ประมาณนี้นะขอบคุณมากครับสำหรับ ผู้ที่ติดตามรับชมรับฟังกันคนชาววันพฤหัสถ้าเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าคิดจะทำอะไรนะครับให้ใจเย็นๆนะคิดจะทำอะไรให้ใจเย็นๆอย่าดื้อหรืออย่าดันทุลังทำอะไรในสิ่งที่เขาบอกเขาเตือนกันมาก็อย่าดื้อนะครับทำเป็นทีมคุณจะประสบความสำเร็จนะครับเดือนนี้คุณจะต้อง manage ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารคนบริหารเงิน นะครับคุณจะต้อง manage ต่างๆให้ดีนะครับเงินผมมองว่า โอเคอยู่แล้วคุณเป็นคนขยันทำมาหากินดีนะครับขยันทำมาหากินดีงานก็โอเคเพียงแต่ว่าคนเนี่ย คุณต้องทำใจหน่อย นะครับคุณไม่สามารถที่จะ control เขาได้แต่สิ่งเดียวที่คุณจะสามารถ control ได้คือความโกรธในตัวคุณเนี่ยความใจร้อนในตัวคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องควร control ตัวของคุณเองให้ดีนะครับแล้วก็หมั่นทำบุญไหว้พระสวดมนต์นะมันจะช่วยให้คุณผ่องใสมากขึ้นน่ะทุกสิ่งทุกอย่างจะดีมากยิ่งขึ้นกับแฟนคุยกันให้ดีๆอย่าใจร้อนนะครับพูดคุยกันให้ดีๆมีเรื่องที่จะต้องตัดสินใจคิดอ่านให้รอบคอบนะครับโอเคทุกสิ่งทุกอย่างยังมีปัญหาอยู่ใบนี้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าคุณจะฝ่าฟันมันไปได้พยายามอดทนหน่อยนะครับอย่าลังเลกับในสิ่งที่เราจะต้องทำนะแล้วก็มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างนะครับอย่าเน้นในเรื่องของการหาเงินหาทองอย่างเดียวเวลามันซื้อไม่ได้ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาหรือว่าบริหารเวลาให้ดีนะครับโอเคฝากไว้ประมาณนี้สำหรับชาววันพฤหัสชาววันพฤหัสนะครับฝากไว้ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับใบนี้ดีมากฮะวาสนาดีทำบุญแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาช่วยเหลือคุณในทุกๆด้านขอบคุณมากครับสวัสดีครับ